แล้วก็ตามสัญญานะครับก็คือมีผลเพนแล้วก็ต้องมีสรุปอัปเดตนั่นเอง แล้วก็ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตกันนะครับทุกคนรวมถึงข้อที่คนสงสัยกันด้วยนะครับ นั่นก็คือ Sharkman Karate ต้องทำปลดล็อกตื่นหรือไม่ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กด subscribe กระทืบ subscribe ผมหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผมจะสองแสน sub แล้วทุกคน ฝากหน่อยละกันนะครับทุกคนถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับ กระทืบไลค์กระทืบ sub ไปกัน let's go bro ถ้าถึงสองแสน sub เมื่อไหร่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับร้าน Nemo Shop นะครับมีบริการมากมายนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับก็ไปใช้บริการได้เลยนั่นเองนะครับที่ Nemo Shop นะครับมีทั้ง gift game pass แล้วก็ Grow Garden นะครับก็คือมีหลายอย่างเลยนะครับ ก็ไปใช้บริการได้เลยนี่เองนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสรุปอัปเดตนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับก็มาเริ่มที่อย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือดูที่ log อัปเดตก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับผม Open Log ขึ้นมานะครับสำหรับอันนี้นะครับก็คือเป็น log อัปเดตของอันนี้เองนะครับผมของล่าสุดนี้นี่เองนะ อย่างแรกเลยนะครับ มีผลเพนนะครับที่ได้ทำการ rework ใหม่นี่เองนะครับแล้วก็ทำตื่นได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมทำผลเพนไปหรือว่ารีวิวไปก็ไปดูได้นะครับที่คลิปนี้นะเพราะว่ามันจะรู้ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับสำหรับการทำตื่น แล้วก็การทำเจ้าเออผลเพนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็การรีวิวด้วยนะครับผมทุกอย่างเลยนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็น Pain Boss Event นะครับสำหรับ Pain Boss Event นะครับจะมาทุกประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็จะมีเป็น Fish Fight Summer Event นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการต่อสู้นะครับ ระหว่างบนสังเวียนนั่นเองนะครับ ก็คือเอาปลามาต่อยกันเองนะครับท่านผู้ชม Fish Fight Summer นะครับเออเป็นไงชื่ออย่างเฟี้ยว แล้วก็ Sharkman Karate Rework นะครับ อันนี้ก็ Sharkman Karate Rework ก็ตรงตามตัวเลยก็คือ rework ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโชเมดแล้วก็ Faction แล้วก็ s a s n e t เป็น skin นะครับของผลเพนเองนะครับ ก็จะเป็น skin ใหม่นะครับทั้ง สาม สีนั่นเองนะครับผม แล้วก็มี Hidden Ability for Pain Fruit นะครับ ก็คือเป็น ability นะครับที่ซ่อนอยู่สลับผลเพนเองนะครับ ก็คือต้องไปปลดล็อกนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็ปลดล็อกแล้วนี่เองนะครับผมมีทั้งหมด สี่ อันด้วยกันนะครับ ก็ไปทำได้นะครับผมในคลิปนี้เลยที่ผมปักตัวไอมาให้สำหรับอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ทุกคนสงสัยกันเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นเจ้า Sharkman Karate อันนี้นะครับว่ามันจะต้องปลดล็อก ability ไหมนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า Sharkman Karate เนี่ยนะครับก็คือไม่ต้องปลดล็อก ability นะครับเพราะว่ายังปลดล็อกไม่ได้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่เกาะนี้ก่อนละกันนะครับที่กิเอาโพสนี่เอง โอเคนะครับผมก็เรามาที่นี่ทำไมนะครับ ก็คือเราจะมารีวิวด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาไขปริศนาด้วยนะครับว่า ability มันปลดล็อกไม่ได้เพราะว่าอะไรได้เองนะครับโอเค ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่เกาะใต้น้ำนะครับ แล้วก็ออกขวามาใช่ไหมออกขวามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่หลังบ้านตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เราจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ Sharkman Master นะครับ ซึ่งมันจะบอกว่านี่นะครับ ให้เรานะครับกลับมาที่ week ที่ สี่ นะครับ ตอนอัปเดต week ที่ สี่ นี่เองนะครับ หรือก็คือเสาร์หน้านี่เองนะฮะ ถ้านายเนี่ยอยากเรียนเจ้า Secret Sharkman Melee Ability นะครับ ก็คือปลดล็อกไอ้เจ้า Sharkman Ability นะครับ ก็คือปลดล็อกนั่นแหละนะฮะ เราต้องทำการฝึกนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนแล้วว่า พูดง่ายก็คือ <laughs> ยังไม่มาครับ ก็คือ ability ของเจ้า Sharkman Karate เนี่ยมาสัปดาห์ที่สี่นะครับ มาสัปดาห์ที่สี่นั่นเอง แล้วก็นี่น่าจะเป็นที่ใหม่นะครับ ที่เอาไว้ทำ Sharkman Karate นั่นแหละนะครับ ในการปลดล็อก ability นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปบั๊กให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับข้างใน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ถูกค้นพบสักพักนึงแล้วนะครับ ตรงนี้ ซึ่งยังก็ยังปลดล็อกหรือว่ายังไงนี่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าก็น่าจะเป็น เอออัปเดตสลับอันนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือ ability ของเจ้า Sharkman Karate ตอนนี้ทำไม่ได้ก็เออเข้ามาบั๊กเล่นก่อนก็ได้นั่นเองนะครับ เข้ามาดูก่อนก็ได้ <laughs> นะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ว่าไอ้เจ้านี้เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับสำหรับ Sharkman Karate นะครับ ก็ skill แรกนะครับ skill Z นั่นเองนะครับผม นี่เลย แล้วก็กดใช้ไป อ่า มันก็จะเป็นการที่ลากมอนนะครับผม แล้วก็ตีเป็นหลายๆฮิตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทำให้ดูใหม่นะครับ อ่ากด นี้ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้นั่นเองนะครับ ก็คือลากมอนไปตีนั่นแหละนะครับ พุ่งแล้วก็ลากมอนไปตี เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ Towels Water Prime นะครับผม นี่แบบนี้เลยนั่นเองนะฮะ หมุนได้นะครับ แล้วก็ skill สองนะครับ Facial Vortex นะครับ อันนี้ก็คือกดใช้ปกติแบบกดครั้งเดียวได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบ bubble แล้วก็ขังแล้วก็จะระเบิดออกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะสามารถที่จะเอ่อทำให้มันเนี่ยติดใน bubble แล้วก็เออเราสามารถที่จะหมุนได้นี่เองนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เอ๊ะโอเคทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลองใหม่นะครับ อ่าโอเค ไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับน่าต้องสัปดาห์หน้าก่อนนะครับ หรือว่ามันเป็น ability พิเศษนะครับต้องปลดล็อกสัปดาห์หน้า หรือว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลองใช้อีกรอบนึง โอเคน่าใช่แล้วครับ น่าต้องรอสัปดาห์หน้าแล้วครับ เป็น ability พิเศษนะครับอันนี้ แล้วก็ skill C นะครับ Great Sea Spear นะครับ เดี๋ยวผมลองกดใช้ปกติก่อนแล้วกัน อ่า ก็จะเป็นการดึงมอนแล้วก็ตีหลายๆฮิตรัวๆนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเหล็กเหมือน spear อะไรพวกเนี้ย เป็นเสียงแบบหอกอะไรเงี้ย วิ่งวิ่งวิ่งอะไรเงี้ย <laughs> แหมเสียงเหล็กอะไรครับเนี่ย มาเดี๋ยวผมลองกดใช้ค้างให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่มอนมันเดินไม่หยุดเลยวะท่านผู้ชมตอนนี้ มากดค้างดูนะครับ นี่ วงก็ไกลอยู่เหมือนกันนะใช้ได้นะครับ แล้วส่วนการ เอ็ม วัน นะครับ ก็จะมานี้ อ่ะเลยผมลอง เอ็ม วัน ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม สี่ นะฮะ มานี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง เอ้ย เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ สาม เป็นคลื่น สี่ เป็นทุ่มนะครับท่านผู้ชม ลองตีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ได้เลยนะครับผม นี่ อืม ลากเลย ปล่อยฉลามไป อืม ปล่อยฉลามไป skill ไป ก็จะมานี้นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่ต่อยมวยกันนะครับ ก็คืออีเวนต์นี้นะครับจะมาทุกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับสามสิบนาทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะที่ผมดูกันว่าใช่หรือเปล่าวะอ่ะใช่ครับ มาทุกประมาณ สามสิบนาทีนี่เองนะครับ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบนาทีนี่เองนะครับ ก็สมมติว่าถ้าเป็นแปดโมงก็แปดโมงสามสิบนาทีเก้าโมงก็เก้าโมงสามสิบนาทีสิบโมงก็สิบโมงสามสิบนาทีประมาณนี้นี่เองนะครับ ก็คือจะมาทุกประมาณ สามสิบนี่เองนะครับ ก็มันจะเป็นอีเวนท์ที่ให้เราเนี่ยนะครับไปต่อยมวยนั่นเองนะครับผมก็คือให้เราเนี่ยไปต่อยมวยกันนะครับเหมือนใน trailer เลยนะครับก็คือฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยมันจะมีหลอดข้างๆใช่ไหมเราก็เลือกให้มันตรงกับสีเขียวนะครับก็คือถ้าเราโดนเนี่ยนะครับเราก็จะต่อยเขา damage ก็จะเข้านะครับแต่ถ้าเราถึงตอนหลบเนี่ยเราถึงสีเขียวเราก็จะหลบได้เหมือนกันนั่นเองก็ไปลองเล่นได้นั่นเองนะครับถ้าใครชนะจะได้หนึ่งร้อยโทเค็นนั่นเองนะครับผมแล้วก็พอได้โทเค็นแล้วก็ต้องรีใหม่นะครับก็รอชั่วโมงต่อไปนี่เองนะถึงจะรีใหม่ให้นั่นเองไม่ได้ปั๊มได้เรื่อยๆนะครับส่วนอีเวนต์ต่อไปก็คือเป็นอีเวนต์ที่มาทุกชั่วโมงนั่นเองนะครับนั่นก็คือเป็นเพนอีเวนต์ล่าสุดนะครับเป็นอีเวนต์อีเวนต์หลักเลยนะครับของอันนี้ก็คือนะครับมันจะมาทุกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมก็คือเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆกับบอสนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับมันก็จะสุ่มหมดเลยนะครับมันจะมีไอคอนขึ้นด้วยนี่เองนะถ้าใครดูในเข็มทิศก็จะมีไอคอนขึ้นด้วยซึ่งมันก็จะสุ่มนะครับบอสที่มันอยู่ใกล้เรานี่แหละนะครับคือเราทำการตีมันนะครับแล้วมันก็จะแปลงร่างนะครับเป็นขั้นสองนี่นะถ้าเราฆ่ามันตายในตอนแรกซึ่งมันจะโหดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเป็นเลือดบอสด้วยนะครับข้างบนซึ่งถ้าเราฆ่าได้นะครับมันจะให้เป็นโทเค็นนะครับมาทั้งหมดสี่ร้อยอันนั่นเองนะครับซึ่งก็เยอะมากนะครับเอาไปสุ่มผลได้เลยนะครับก็คือเล่นต่อยมวยรอบนึงแล้วก็เล่นไอ เพียดีเวนต์หลักนะครับโดยการฆ่าบอสรอบหนึ่งนะครับก็คือได้มาห้าร้อยโทเค็นแล้วก็คือเอาไปสุ่มผลได้สบายๆเลยนั่นเองนะครับรอบหนึ่งเลยนั่นเองสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมานี้นั่นเองนะครับทุกคนก็เนี่ยแหละนะครับมีประมาณเท่านี้เลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะทำ ability Sharkman Karate ก็รอสับเสาร์หน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ให้ทำอยู่นะครับก็คือยังกักอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดคอนเทนต์ซะก่อนนะครับตอนนี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวทุกคนนะครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบ๊ายบาย see you ครับผม let's get it boy.